ลุก ถึงเวลาแล้ว อ่ะตั้งใจนะ วันนี้จะพาออกไปเดินแล้วนะ นอนมาตั้งแต่เช้ายันเย็น ตั้งใจลุกนะ อ่ะลุก พร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว ลุก เอ้าข้าวมาแล้วอุ้ยตกใจโทษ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 ข้าวมาแล้วข้าวมาแล้ว
กินไม่ได้ลืมไก่
ฮะ
ลืมใส่ไก่
ไม่เป็นไร
กินได้เหรอ
กินได้
พวกมันกินได้เหรอ
กินได้
หรือพี่จะกิน
ไม่ อ่ามาแล้วอุ้ย ต้องขนาดไหนนะครับศิลปินมา มาเกลือเข้าหมานะครับตอนนี้ศิลปิน มารับจ้างเกลือเข้าหมานะครับช่วงนี้หม้อแปลงศิลปินระเบิดนะครับ หนักกว่าครับหนักกว่าช็อตอีก
มันก็กินเห็นว่าเดี๋ยวไปใส่ไก่ให้แป๊บนึง
อ่า วันนี้ศิลปินปูนิบอิปิทำอ่า ข้าว อาหารหมาคุกฟักทองเมกูเอายุรับใจเลย ฟังไหมบริมาเทศได้นี่ แต่ก็บอกว่าก่อนกินข้าว ลุกมากินข้าวไม่งั้นต้องออกออกกำลังกายลุกได้ไหมลุกได้อ่า คุณต้องลุกเพราะว่าคุณนอนมาทั้งวันแล้ว คุณหญิงนะจ๊ะไป ลุก ไปออกมาเลยเนาะลุก ตามมา อ่ะ ลุกไปครับผม เฮ้ยไปตัดทุกอย่างกันลูกมา เออเราจะออกด้านหน้ากันนะ ด้านนี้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  สำหรับใครอยากได้ผ้าห่มนะครับตอนนี้ใกล้หมดแล้วนะครับ ผ้าห่มของเรา นะครับ อ่า ขายผ้าห่มไปหน่อยครับ ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วอู้นี่ตัวอย่างตัวอย่าง
นี่นะครับ
นี่นะคะผ้าห่มลายอ่าบ้านสีข้าวงับหัวงับหัว
เอา อืม
เออโอ้โหจะมีทั้งสองฝั่งเลยนะคะฝั่งนี้จะเป็นฉากกลางคืนแล้วก็กลางเวรนะคะ
นี่นะครับ อ่าพอแล้ว ขายแค่นี้พอแล้ว ต่อไปเอามาหาย อ๋ออยู่ทางนี้มาอยู่ทางนี้
เอาพูดพูดพูด เอาพูดพูด
ผ้าห่ม จบครับ
เอา ไก่ไง
อ่าเชิญครับเชิญครับศิลปิน ศิลปินวันนี้ไปที่ศิลปิน ขายผ้าห่มให้หน่อยครับภายในสิบวินาที
เอ็ม ซี บี เอา
ฝากขายผ้าห่มด้วยนะคะฝากซื้อผ้าห่มด้วยนะคะเพราะว่าผ้าห่มผืนนี้อุ่นมากเลยนะคะ
จบครับผม เออ ไปจาก มา จาก ไปข้างนอก
นี่เขาเอฟเฟกต์ว่ะ
มา ช่วยด้วย มันอยู่ขึ้นด้วยกันขึ้นเออ อู้
เชี่ยเกิดมึน
เกือบสี่วะ ผมไม่ต้องออกกันลูกมันมือมันมือมันมือ
มันมึนอ้วนอ้วนไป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 
มันจื้นมันจื้นมันจื้น